สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราก็เรียกได้ว่าครบรอบ สอง เดือนแล้วนะ กับ ตัวนี้ครับ Mizuno Neo Vista Mizuno Neo Zen สอง นี่ไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Neo Vista สอง เยอะไง พอกลับมาบอก Neo Zen แล้วแบบ มันไม่ชินเลย เพราะว่าเรียกได้ว่าเป็น เป็นรองเท้าที่แบบใช้น้อย ใช้น้อยมากนะฮะ วันนี้ก็เรียกได้ว่าอยู่กับมันสองเดือนอะ ทั้งที่วางเป็นรองเท้า Daily Trainer เนาะ แต่วันนี้มาครบ หนึ่งร้อย กิโลแล้วนะครับ หลังจากหายหน้าหายตาไปนานนะ ตั้งแต่เมื่อสองสัปดาห์ก่อนที่ ที่ได้เห็น ได้เห็นแพ็คใหม่ของแพ็คสีใหม่ที่จะกำลังจะเข้าวันที่ สิบสาม กุมภาเนี่ย หลังจากที่เอามาใช้ไปประมาณ สี่สิบ โล เออ สี่สิบ โลนะ อืม สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย หลัง หลังจากก็ลืมมันไปเลยอะ ก็คือแบบไม่ ไม่ค่อยประทับใจกับ feeling ก็ลืมมันไปเลย เก็บเข้าตู้ เก็บอะไรไปเลยอะนะครับ เรียกได้ว่าไม่ ไม่ใช่ character ที่ชื่นชอบสักเท่าไหร่นะครับ ด้วยการที่ Energy Return ที่โห เรียกได้ว่าถ้าเป็นแบบตอนเซนหนึ่งมานี่เรียกได้ว่าแบบนุ่มเด้งอะไรกันวิ่งกันแบบสนุกเพลิดเพลินเบา fitting ดีอะไรดีหมดเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าแบบ โอ้โห พอมาเป็นตัวสองเรียกว่าเก็บเข้ากุเลยนะ พยายามเก็บเข้ากุไปละ แล้วหลังจากที่ไปเห็นข่าวว่าแบบจะมีแพ็คสีใหม่เข้ามาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า โอ้โห พอเห็นแล้วแบบสวยจัดทุกคน ผมบอกตอนนี้นะ สิบสาม กุมภานะฮะ ถ้าใครอยากจะหา Daily Trainer เนี่ยสักคู่หนึ่งนะครับ ราคาที่ไม่แพงนะ กดโค้ดกดอะไรดีๆนะ อันนี้เปิดมา สี่พันเก้าร้อย ใช่ไหม ผมซื้อแพงด้วย ผมไปซื้อมาก่อนไง อืม ใจร้อนนะ แล้วสุดท้ายเป็นไง ของก็ไม่โซเอานะ ยังพอมี แล้วก็มีลดราคาด้วยนะ ตอนนี้ มีคนเคยส่งข้อความมาบอกว่าสามารถดูรุ่นเนี้ยได้ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาท ผมยังตกใจเลย เฮ้ย เซนสองจริงเหรอวะ ราคาลงไปที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แต่หลังจากนั้นผมก็ไม่เห็นอีกเลยนะ เออ หลังจากนั้นไม่เห็นอีกเลยนะครับ ที่ร้านอะไรนะ Minimal Outlet อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับ ที่ราคาดีที่สุดแหละตอนนี้ แต่ช่องทางอื่นๆก็หาได้นะ แต่ตอนนี้ แต่หลังจากนั้นไม่เจออีกเลยนะ หลังจากวันนั้นช่วงเวลานั้นไม่เจออีกเลย ก็จะมีตอนนี้จะอยู่ที่สวิงนะ อยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ตอนมี flash sale deal พิเศษสำหรับคุณ หนึ่ง ชั่วโมงเงี้ย แล้วก็จะมีประมาณ สามพันหนึ่งร้อย สามพันสองร้อย ประมาณเนี้ยนะครับ อ่ะ เรามาดูกันดีว่าวันนี้ครบ หลังจากนั้นอ่ะ พอรู้ว่าสีใหม่แล้วสีใหม่มันสวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวรอไปดูวันที่ สิบสาม พร้อมๆกันก็ได้นะครับ ปรากฏว่า เออ พอเห็นว่าสีมันสวยอะ ก็เลยพยายามไปขุดกลับมาใช้นะครับ กลับมาใช้ก็หายหน้าหายตาไปเนี่ย นอกจากเจ้าปลาดุกอะ ก็จะใส่เจ้าตัวนี้แหละเยอะเป็นพิเศษนะครับ ก็ผ่านไปอีกเติมไปเติมมาอีก หกสิบ กิโลนะครับ หกสิบ กิโล ปรากฏว่า แบบให้ดูเลยอะ คือไม่ชอบขนาดไหนทุกคน ไม่ชอบถึงขนาดแบบ ไม่เช็ดอะ <laughs> ปกติอะ พื้นมันจะกริบมากนะ รองเท้าผมเนี่ยจะเช็ดทำความสะอาดจะกริบมากจะอะไรมาก แต่เนี่ยเอามา หนึ่งร้อย กิโลนะครับ กับ Neo Zen สอง นะฮะ เรียกได้ว่าทั้งเดินทั้งวิ่ง เดินไม่นับดีกว่า วิ่งอย่างเดียวก็ร้อยโลแล้ว เดินมีเดินอีกนะครับ เพราะว่าดู ดูจากรอยที่ไปไอ้นี่มาก็ได้นะ เนี่ยนะครับ ปกติอะ ถ้าผมเอาไปวิ่งอย่างเดียว รอยเปื้อนผมจะอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแบบ คือใช้ทิ้งๆขว้างๆเลยอะ เออ ใช้ทิ้งๆขว้างๆคือแบบไม่เอาอะไรแล้วอะ กับ กับรุ่นเนี้ย อะไรเงี้ย ก็เรื่องของไซส์นะครับ ใครที่สนใจหรือว่าเห็นต่างก็ใส่ตรงไซส์นะ ไม่ต้องเผื่อไม่ต้องอะไรนะครับ แต่ถ้าใครที่หน้า หน้าเท้าหนาๆ <laughs> เนี่ย นานๆมาทีแล้วพูดแล้วมันติดๆขัดๆไง ต้องมาบ่อยๆ อย่าหายนานนะ บอกตัวเอง <laughs> ใครที่หน้าเท้ากว้าง เท้าบาน เท้าแบนเงี้ย ก็ต้องให้เผื่อไซส์นิดนึงนะ เพราะว่าหน้าเท้าค่อนข้างแคบมากนะครับ ตอนแรกพอใส่ไปใช่ป่ะ มีรู้สึกว่ามันแน่นมาก fitting fitting ตัวนี้กับตัวแรก ผมก็ยังชอบตัวแรกมากกว่านะ แต่เจ้า เจ้าตัวเนี้ย กระชับ กระชับดีมากๆอ่ะ แน่น แน่นดีมากๆอ่ะนะครับ แน่นจนบางทีคิดว่าแบบเกือบจะอึดอัดอยู่แล้วอะ แต่แบบไม่ได้อึดอัดนะ ตอนแรกอะพอมันเป็นผ้าตาข่ายอย่างเงี้ยใช่ไหม มาสองชั้นดูหนาๆอย่างเงี้ย พอเอาไปใส่เข้าจริงๆระบายอากาศได้ค่อนข้างดีเลยนะ คือเท้าไม่แฉะนะครับ เท้าไม่แฉะทั้งที่ผมเหงื่อเท้าเยอะอะไรเยอะนะครับ เรียกได้ว่าใส่สบายดี แต่ character ผมก็เหมือนแบบรองเท้าผ้าใบที่วิ่งได้อะ เออ รองเท้าผ้าใบที่วิ่งได้ แต่แม่งทนชิบหายเลยว่ะ ใช้แบบทิ้งๆขว้างๆเลยอะ ดูความตรงเนี้ยปกตินะ มันต้องสึกบ้างอะไรบ้างนะ เดี๋ยวถ้าเช็ดหน่อยนะ ผมว่ากริปนะ ผมว่ากริป แล้วเรียกได้ว่าเอามาใส่เพื่อ recheck ตัวเองทีว่า <coughs> สีใหม่ที่จะเข้ามาเนี้ยจะเอาดีไหมนะครับ จะเอาดีไหม พอใส่ไปใส่มาอย่างเงี้ย ความรู้สึกก็ ก็ไม่เปลี่ยนนะ ก็ไม่เปลี่ยน <coughs> แต่มีความรู้สึกว่าแบบเปิดใจมากขึ้น เปิดใจมากขึ้น ติ่งนะ เดี๋ยวหาเหลี่ยม เดี๋ยวหาเหลี่ยมอวยหน่อย เดี๋ยวหาเหลี่ยมอวยหน่อย เดี๋ยวไปติเยอะนะครับ แล้วสุดท้ายเป็นยังไงก็เห็น เห็นแล้วไงว่ามันไม่โซเอาอะ ใช่ไหม มันต่างจากตัวแรกที่มาแล้วแบบหมดทุกสี หมดทุกไซส์ หมดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่พอมาเป็นเจ้าสองผมก็บอกว่าพอปรับมาเป็น character เนี้ยมันก็ไม่ ไม่มหาชนจริงๆอะใช่ไหมมันก็ไม่มหาชนไม่งั้นหมดแล้ว ไม่งั้นหมดแล้วไอ้ที่เช็คใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยยังเหลืออีกบานเบอะเลยนะครับก็เนี่ยเห็นไหมถ้ามันเป็น feeling แบบตัวแรกแต่ปรับมาแบบให้มันดีขึ้นอะไรดีขึ้นอย่างเงี้ยผมว่าหมดได้ไม่ยากพอมาเป็น character เนี่ยที่เอาความแน่น นำอย่างเงี้ยผมว่ายังไม่ค่อยถูกใจ มวลมหาประชาชนสักเท่าไหร่นะครับผมอันนี้คือแนะนำในฐานะผู้บริโภคนะเออนะครับ ถ้าตัวสามมาก็กลับไปเป็นแบบเดิมได้ป่ะแต่ตัวใหม่เนี่ย ที่ตัดสินใจซื้ออีกครั้งซื้อเพิ่มอีกครั้งนะครับเพราะว่า ก็คือเลิกคาดหวังนะแล้วก็ ด้วยความเป็นติ่งอะแล้วสีมันสวยมากทุกคน สีมันสวยมากจริงๆนะฮะมันจะเป็นโทน ขาวดำทองพูดเลยละกันเพราะว่ามีคนทำรูปหลุดอะไรกันแล้วนะจะเป็นโซนขาวดำทองแต่จะไปอยู่ใน pattern ไหน อะไรตรงไหนเดี๋ยวไปดูของจริงกันไปพร้อมๆกันนะแต่ส่วนตัวผมเห็นแล้วแหละเออแล้วก็บอกบอกได้เลยว่าความปานีตนะของ Mizuno อ่ะ มันสุดยอดอยู่แล้วอะในการลง detail ลายต่างๆเนี้ย เรียกได้ว่า detail จัดเต็มเลยนะครับสำหรับแพ็คสีใหม่เนี่ยไล่มาเลยตั้งแต่ Hyperwarp Series นะไม่ว่าจะเป็นตัว Pure ตัว Elite ตัว Pro นะครับไล่มาที่ Neo Vista สอง ผมเลยบอกว่าสวยโคตรๆนะครับสำหรับ Neo Vista สอง เรียกได้ว่าแน่นทุกจุดแล้วก็ตัว Zen ก็สวยตัว Flash สามก็สวยนะครับ อ่าตัว Sky ก็สวยแต่ Sky รู้สึกจะยังไม่เข้านะก็รอติดตามนะศุกร์ที่สิบสามนี้นะครับส่วนใครที่กำลังมองหาอยู่อย่างเงี้ยเหมือนพวกบอกว่าผมซื้อเพิ่มเพราะว่ามันสวยแค่นั้นเอง <laughs> มันสวยแล้วมันก็อ่ะมองเป็นรองเท้าซ้อม daily อย่างเงี้ยผมเอามาวิ่งแบบเอามาวิ่ง เดินใส่ไปทำงานอะไรเงี้ยความทนเนี่ยแน่นอนครับแล้วก็เป็นรองเท้าซ้อมที่แบบว่า มันเหมือนในเนี้ย มันเหมือนมันเหมือน Nimbus สมัยก่อนอะ ที่มาอยู่ใน Mizuno อะเออมันเป็นความนุ่ม อะไรแบบนั้นนะครับแต่เนี้ยแน่นกว่าแต่มันมีเทคโนโลยีของ Mizuno ก็คือ เป็น Smooth Speed Assist อะที่มันจะแบบว่า พอเราวางเท้าแล้วมันจะช่วยให้เราแบบกลิ้งไหลกลิ้งไหลไปได้นะครับแต่มันแต่มันเด้งมันน้อยนะส่วนตัวผมให้ความเด้งเนี่ยมันน้อย <coughs> เพราะว่านอกจากคุณจะลงน้ำหนักเยอะจริงๆอะคุณจะรู้สึกว่าแบบว่ามันเออว่าว่ามันเด้งเว้ยแต่ถ้าวิ่งเฉยๆเนี่ยถ้าไม่รู้สึกเลยจะรู้สึกแค่ว่ามันมันกลิ้งไหลไปมากกว่าแต่ในเรื่องของความทนทานเนี่ยให้ดูดีครับ เนี่ยหายากนะเนี่ยมาดูสภาพตอนรองเท้าผมเปื้อนๆเนี่ย เนี่ยครับใช้ไม่ได้คิดอะไรเลยนะ ก็คือเป็นรองเท้านอกตู้ไปเรียบร้อยแล้วอะก็คือใช้เสร็จโยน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 อะไรเงี้ยไม่ได้ดูแลไม่ได้รักษาเลยแล้วก็ไม่ได้คาดหวังเลยไม่ได้มาดูเลยนะเนี่ยมาดูพร้อมๆกับเพื่อนๆเนี่ยว่าแบบ เฮ้ย มัน มันไม่สึกเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย มันมันมันไม่ มันไม่ มันไม่แบนมันไม่อะไรเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ใดๆก็แล้วแต่อยู่ที่พฤติกรรมการวิ่งด้วยนะครับ ถ้า <coughs> วัดในช่วงราคาที่แบบ สองพัน ปลายๆถึง สามพัน ต้นๆเนี่ย โอ้โห สำหรับตลาด Daily Trainer นะ ผมว่าตัวนี้ ถ้าเป็นแฟน Mizuno ถ้าคนที่ชอบ character เหมือน Brooks Glycerin Max อะไรเงี้ย ตัวแรกอะไรเงี้ย แต่มาอยู่ในรูปแบบที่แบบเพียวเบานะครับ แล้วก็ fitting ดี ระบายอากาศได้ดีกว่า ก็จะชอบ character แบบนี้ แต่ถ้าใครคาดหวังแบบ Daily Trainer เหมือนกัน เหมือนทั่วๆไปอย่าง New Balance อย่างเงี้ย หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบห้า อย่างเงี้ย โอ้โห มีเพื่อนๆได้ลองกันหรือยัง ผมบอกเลย feeling เนี่ย โคตรมหาชนอะนะครับ สำหรับ New Balance โอ้โห โคตรดีอะนะครับ เป็น Daily Trainer ที่มาแรงมากๆ แล้วแบบชอบอะ ใครได้ไปลองน่าจะชอบนะครับ ลองมาถ้าแบบ ผมว่าถ้ามากับ character เนี้ย ถ้าไปเทียบกับปลาดุก โซนสอง อ่า โห ยิ่ง New Balance ผมว่าสู้ยากเลยนะครับ เออ เนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างจะแบบเลือก เลือกเฉพาะจริงๆอะ เลือกทางเฉพาะจริงๆอะ เพราะว่า อืม มัน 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 แต่มัน มัน พอ พอมัน มันดูมันหนืดๆอะ ส่วนตัวผมนะ ผมมองว่ามัน ไอ ไอตัวแรกอะ เออ มันวิ่ง มันวิ่งเพลิน มันมีอรรถรสดี แต่พอมาเป็นตัวนี้ ผมมองว่ามัน มันหนืดไป เพราะว่าตัวแรกมันทำ energy return ไว้ดีมากนะ หลายๆสำนักนะ คุณลองไปหาพวกอินโฟกราฟิกที่เขาทำก็ได้นะ เห็นไหมแบบ โห Neo Zen ติดอันดับตลอดเลยนะ ตัวแรกอะ ในส่วนของ energy return อะ แต่มาพอ พอมาเป็นตัวเนี้ย เออ ตรงนั้นมันหายไปนะ แต่มันได้ความมั่นคงมา ได้ความนุ่ม ได้ความแน่นมาเพิ่มนะครับ ถ้าใครชอบ อาสไตล์แบบนุ่ม แน่น แต่มันไม่เขียงนะ เออ แต่มันวิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็น่า น่าจะชอบสไตล์นี้ แต่ถ้าส่วนตัวผม ผมก็มองว่า เออ ที่มีไว้ก็เพราะว่าเป็นสาวก Mizuno เท่านั้นเองนะครับผม แต่ถ้าใครที่ด้อมๆมองๆและเชียร์ให้ซื้อกับราคาที่ลงตอนนี้นะ ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ชอบรองเท้าจีนนะครับ แล้วก็กำลังมองหา Daily Trainer ที่มาใส่เก็บระยะนะ เพราะว่าช่วงเนี้ย ช่วงต้นปีช่วงอะไรอย่างเงี้ย มันต้องหารองเท้าที่เอาไว้เก็บระยะอะ เพราะว่าเพื่อที่เราจะไปเจอมาราธอนช่วงเดือนหก เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะ ทั้งช่วงพัทยามาราธอนสตาร์ทต้นไปเนี่ยประมาณเดือนเจ็ด เดือนแปด เดือนเก้า จนยาวถึงปลายปีเนี่ย ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่เราแบบซ้อมเก็บระยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์นะ อันเนี้ยเอามาใส่ได้ โอเคแหละ มันอาจจะไม่ได้วิ่งแบบจี๊ดจ๊าดสนุกสนุกมี character แบบว่า โอ้โห ที่แบบทุกคนคาดหวังอย่างเงี้ย แต่มันก็เป็นรองเท้าที่วิ่งได้เรื่อยๆนะครับ วิ่งได้เรื่อยๆ วิ่งแบบว่าไม่ได้คิดอะไร ส่วนเรื่องดีไซน์ก็แล้วแต่ใครชอบนะ แล้วแต่ชอบ แต่ถ้าสีใหม่เนี่ย ไม่มีก็ไม่ได้ ไม่มีก็ไม่ได้จริงๆสีใหม่ อยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆนะฮะ ไว้ถ้าได้ของ เมื่อไหร่จะรีบเอามาให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นรองเท้าที่วิ่งไปได้เรื่อยๆ ได้เพลินๆนะครับ แล้วก็ support ต้องยอมรับว่าการ support เนี่ยเลิศ เลิศมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงส้นลงเต็มเท้าหรือลงปลายเท้า เรียกได้ว่าเลิศมากนะครับ แต่ที่พูดไปทั้งหมดอะมันอาจจะไม่ตรง กับสิ่งที่ผมชอบ เพราะว่าผมไปแบบยึดติดไง ยึดติดกับตัวแรก อยากได้ อยากได้แบบตัวแรก แต่พอมาเป็นตัวสองเนี่ยมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่นี้ใน ใน ในมุมที่แบบว่ามันดีขึ้นนะ ในเรื่องของการ support วิ่งได้เรื่อยๆ วิ่งได้เพลินๆ โอเค มันอาจจะไม่ได้เร็วนะครับ มันอาจแบบไม่ได้แบบ เด้งจ๋าอะไรจ๋า แต่แบบมันเป็นรองเท้าที่แบบซ้อมอะ อืม เป็นรองเท้าซ้อม ซ้อมจริงๆเลยอะนะครับ แต่เป็นการซ้อมที่แบบมีการ support ที่ดีนะครับ คืออีกนิดนึงอะ อีกนิดนึงจะเรียกว่าเป็นรองเท้า support แล้วนะ <laughs> เออ คือมันนุ่ม มันแน่น มันวิ่งไปได้เพลินๆ จะเดินก็ได้ จะอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เนี่ย เนาะ การดีไซน์ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ชอบละกันนะครับ ก็เนี่ย ร้อยโลผ่านไปให้ดูสภาพ เรียกได้ว่า ถ้าในเรื่องของความทนทานนะ โอ้โห ของผมต้องยกให้ Mizuno นี่ที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ ที่หนึ่งอยู่แล้ว เนี่ย ให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ หนึ่งร้อยกิโลนะครับ สภาพเป็นแบบนี้ ใครที่ด้อมๆมองๆไว้อะไรไว้นะครับ แล้วชอบในสไตล์ที่ผมเล่าไปเนี่ย คู่นี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบสไตล์แบบปลาดุก Evo เอส แอล โซนสอง อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ต้อง คิดดีๆนะครับ คิดดีๆนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบเหมือนใครที่มีโอกาสที่ไปลองตามช็อปไป อ่ะอย่าง Nova Blast ห้า เอ่ย อ่า อย่างตัว New Balance ตัวใหม่ วี สิบห้า เอ่ยเนี่ย มันจะคนละ character เลยอะ มันจะคนละ character เลยนะครับ ตัวเนี้ยจะแบบนุ่มแน่น นุ่มแน่น ลงไปตึบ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 เลยอะ เออ ลงไปแบบ จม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 แบบรองเท้า support เลยอะ แต่มันช่วยตรงที่แบบว่า Smooth Speed Assist ของเขาอะ พอลงไปแล้วปุ๊บมันจะแบบกลิ้งไหลเข้าไปนะครับ ในเรื่องของถ้าใครเอาไปทำความเร็วใครไปอะไรเงี้ยก็ต้องออกแรงนิดนึงนะ ออกแรงนิดนึง เพราะว่าในส่วนของ ทั้งที่มันให้เป็นโฟม Mizuno Energy Next นะ เออ แต่มันจูนมาแบบว่าแน่นๆน่ะ เออ มันไปจูนทางแน่นทางนุ่มมา ดังนั้นการส่งการอะไรเงี้ย ผมพยายามกดแล้วนะทุกคนนะ ให้ดูรอยยับก็ได้ เนี่ยนะครับ เห็นไหมวะ เนี่ย ผมพยายามแบบกด พยายามกระทืบ พยายามอะไรแล้วอะนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเน้นอะไรทางนี้นะ เออ ก็ปรากฏว่าแบบมันก็ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ยังรอรอบเท่าไหร่ แต่ ถ้าสาวก Mizuno ก็ห้ามพลาดนะครับ ก็เอามา มาเป็นรองเท้าส่วนตัวผมมาใช้รองเท้าเก็บระยะแล้ว อะ มาวัน easy นะ ส่วนตัวเนี้ยมันอยู่ในวัน easy เนี่ยวิ่งสบายเลยนะครับ อ่ะเดิน pace เก้า pace แปด pace เจ็ด เพชรหกอย่างเงี้ย ไปได้เพลินๆ ไปได้เพลินๆนะครับ แล้วก็วันไหนออกยาวก็ไปใส่ Neo Vista สอง นะครับ เพื่อนๆ หลายๆท่านน่าจะใช้กันเยอะขึ้นแล้วแหละ รู้สึกยังไงกับเจ้าตัวนี้บ้างนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าราคา สามพัน อ่ะ ตีไปกลางๆแล้วกัน เผื่อใครไปได้ช่วงลดช่วงอะไรเนี่ย สามพัน ได้รองเท้าแบบนี้ อืม ส่วนตัวเรียก เรียกได้ว่าไม่เสียดายตังค์นะ แต่ไม่ ไม่ได้ประทับใจ อืม ไม่ได้ขึ้นหิ้ง ไม่ได้ว้าวนะครับ ไม่ได้ว้าว แต่ถ้าในเรท สามพัน เพราะว่า สามพัน ที่หาซื้อได้จริงๆนะ ราคาที่เราซื้อได้เนี่ย สามพัน บวกลบเนี่ย ก็มองว่า สูสีวะ ก็สูสีกับปลาดุกอะ เพราะว่าปลาดุก อืม ถ้าใครชอบ character แบบนั้นอะ เออ พอมาเจออย่างงี้มันจะรู้สึกว่าตื้อๆนะครับ ตื้อๆ ดังนั้นไปตัดสินใจกันเอาเองเลยนะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ เอามาให้ดูความทนทานแล้วกันว่ายังคง ยังคงประสิทธิภาพได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ความรู้สึกไม่ได้เปลี่ยนนะ <chuckles> ร้อยโลแล้วความรู้สึกก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ ก็ไอคลิปแรก สองคลิปแรกเป็นยังไงก็ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่ แต่อันนี้คือประทับใจมากขึ้นคือในเรื่องของความทนทานนะครับ ในเรื่องของนี่โยนทิ้งๆขว้างๆเลยนะ ถ้าไม่แฉะไม่ชุ่มก็ไม่ได้หยิบมาตากอะไรเงี้ย ในส่วนของงานสีก็ยังติดมาดีนะ ตอนแรกคิดว่ามันก็คงจะแบบเปิดๆลอกๆไปแล้วอะไรไปแล้วนะ เออ ก็ยังแน่น แน่นสนิทอยู่นะครับ เรียกได้ว่าไม่ได้มีอะไรเลย นี่อะไรวะเนี่ย นี่ลาไปเนี่ย ไม่น่าจะใช่ลานะ <laughs> น่าจะเป็นรอยเปื้อนนะ หูใจหายแวบเลยนะครับ เนี่ยส่วนตัวก็โอเคนะครับ ความทนทานของ Mizuno ก็ต้องยอมรับจริงๆนะ อ่ะ ให้ดูข้างนี้มั่ง ดอกยังอยู่เต็มเลยนะ เออ เดี๋ยวต้องไปเช็ดมันซะหน่อยละ พอมาเห็นอย่างนี้ก็ เอ็นดูเหมือนกันนะ เดี๋ยวสีใหม่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวสีใหม่ สีใหม่มา สวยดีนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกเพื่อนๆ ใช้ตัวนี้แล้วเป็นรู้สึกยังไงมั่งอะ เออ ใช้รู้สึกยังไงมั่งนะครับ แต่ส่วนตัวพอเอาไป เอาไปใช้แบบว่า advance มาก เรียกได้ว่าเอาไปลุยมากเลยอะ ทั้งฟุตบาท ทั้งพื้นปูน ทั้งพื้นถนน ทั้งอะไรต่อมีอะไรนะครับ ก็เรียกได้ว่ามั่นคงมากๆนะ วิ่ง วิ่งบนฟุตบาทได้สบายนะ เออ นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่อง เรื่องโฟม เรื่องอะไรเลยอะนะครับ เรียกได้ว่า เออ เหมาะมาก เหมาะมากนะครับ เอาไปเป็นรองเท้าซ้อมแล้วกัน อ่ะ ซ้อมเก็บระยะ ซ้อม easy ถ้าใครที่ยังแบบไม่มี budget ที่จะไปแตะ สี่พัน กว่าบาท อะไรกว่าบาท หรือหารองเท้า support อะไรเงี้ย ผมว่าตัวเนี้ยเป็นรองเท้า support ได้เลยนะ เพราะว่าในช่วงที่แบบว่าเจ็บๆ ล้าๆ เมื่อยๆ เอาไปใส่อ่ะ ก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าข้อต่อของเรารับภาระอะไรได้เยอะ ถ้าใครที่ชอบสไตล์ Nimbus แต่ไม่อยากซื้อ Nimbus อะไรเงี้ย เป็นแฟนคลับ Mizuno หรือมองหารองเท้าที่วิ่งได้ทุกวัน วิ่ง easy อะไรเงี้ย มิซิ Mizuno มิซี่ มิซี่ <laughs> Mizuno Neo Zen สอง ผมก็มองว่าในราคา สามพัน นะ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ ถ้าผมไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นติ่ง Mizuno เป็น แต่เป็น เอฟ ซี ASICS นะ เออ ส่วนตัวผมนะ ถ้าแบบ ไม่ได้อยากลอง Nimbus ที่ต้องดีดราคาตัวเองไปที่ ไปที่ สี่พัน กว่าบาท เออ สี่พัน ต้นๆ สี่พัน กว่าบาท มันต่างพันหนึ่งอะ เลขกลมๆอะ ก็ใส่ตัวนี้แทนได้นะ เออ ใส่ตัวนี้เป็น support ได้นะ ส่วนตัวแบบมันนุ่มแน่นแล้วก็วิ่งได้ เพราะว่าพอไปใส่ Nimbus ยี่สิบแปด แล้วอะ เออ มีความรู้สึกว่าแบบใกล้ใกล้ตัวนี้ ใกล้ตัวนี้มาก ใกล้กันมาก ใกล้กันมากเลยอะ เรียกได้ว่าปกติมันเป็นรองเท้าที่แบบไม่ ไม่ควรที่จะมาจับคู่กันได้เลยนะ เออ แต่ทำไมมีความรู้สึกว่าแบบ character แบบใกล้กันมาก ใกล้กันมากจริงๆ ยังไงก็ฝากไว้ด้วย แล้วมาดูสีใหม่ ถ้าใครที่หา Daily Trainer แล้วยังไม่ไปทางแบรนด์จีน แล้วมาในแบรนด์ตลาดอย่างเงี้ยนะครับ ในราคา สามพัน บวกลบเนี่ย สามพันหนึ่ง สองพันแปด สองพันเก้า ถึง สามพันสอง อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ดี ผมว่าสาวๆน่าจะชอบ feeling เนี่ยนะครับ สาวๆน่าจะชอบ แล้วก็หนุ่มๆที่แบบว่าขาแรงนิดนึงอะไรเงี้ย ที่ ที่จะชอบแบบความ firm ๆ แตะแล้วแบบยุบน้อยไวๆอะไรเงี้ย อาจจะชอบ แต่ถ้าส่วนตัวผมผมจะชอบแบบนุ่มๆ เด้งๆ ส่ง วิ่งแล้วดึงๆ ดึงๆ อะไรเงี้ย ส่วนตัวจะ จะชอบแบบนั้นนะครับ แต่แบบนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้น่าเกลียด ก็วิ่งแล้วมีอะไรอ่ะ เออ นะ ก็วิ่ง ก็วิ่งแล้วมีอะไร โอ้ ต้องระวังในคำพูดนี้นะ เออ นะ ก็มี มี มีอะไรหน่อย อันนี้ก็มีอะไรหน่อยนะ อย่างน้อยมันนุ่มนะครับ มันนุ่ม มัน support ได้ดี แล้วมันก็มีความกลิ้งไหลนะครับ มันไม่ได้แบบทื่อๆ แบนๆ แฟตๆ อะไรอย่างเงี้ย วิ่งตามใจปรารถนา วิ่งตามจิตสั่งกาย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมีเทคโนโลยีช่วยมันอยู่ แล้วก็มีเทคโนโลยีอะไรอะ support มันอยู่ ไม่เขียงนะครับ เรียกได้ว่าถ้าไม่คาดหวังนะ หรือใครที่ไม่ได้ใช้ตัวหนึ่งแล้วเป็นแบบโอ้โหแฟนตัวหนึ่งมาเนี่ย แล้วมาเริ่มที่ตัวนี้เลยอย่างเงี้ย ผมก็มองว่าไม่ใช่ตัวที่น่าเกลียดอะไร แต่ที่มันแบบผมพูดอีกด้านหนึ่งเพราะว่าผมไปยึดติดกับตัวหนึ่งซะเยอะนะ แต่ว่าเออโลกเรามันต้องหมุนไปอะนะ พอถึงเวลาที่มันต้องเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยน อะไรที่มันเก่า อะไรที่มันออกใหม่ๆ เราก็ต้องเลือกแบบรองเท้าใหม่ๆ อ่ะ อาจจะมีชอบบ้างไม่ชอบบ้าง ก็ไม่เป็นไรครับ ดูกันไปเป็นรุ่นๆแล้วกัน แต่เนาะ เสียดาย เสียดาย feeling รุ่นหนึ่งจริงๆ แต่รุ่นนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ นี่ไง พูดในฐานะติ่ง Mizuno นะฮะ เป็นไง พูดดีไหม <laughs> พูดดีไหม อ่ะ ใครจะซื้อก็ซื้อแล้วกัน หรือใครอยากลองก็ไปลองแล้วกันนะครับ แต่ถ้าส่วนตัวผมเนี่ย ไม่ ไม่ต้องคิดอะไรอะ แม่งทน สามพัน แม่งทน แม่งวิ่งเถอะ ผมว่าแม่งมี มีพันโลอะ เนี่ย มีร้อย ร้อยโลยังเท่านี้เลยนะ เออ แต่จริงๆเสียดาย เพราะว่าไมล์เดินน้อยนิดนึง เพราะว่า เพราะว่าไม่ ไม่ ไม่ได้คิดจะใช้ เพราะว่าไป ไปใช้ วิต้าสองซะเยอะนะ ใช้ปลาดุกซะเยอะอะไรเงี้ย พอรู้ว่าสีใหม่ออกก็ ต้องมาทวนซะหน่อยนะครับ ก็นั่นนะครับ ต้องมีจริงๆสีใหม่นะครับ หรือใครอยากได้สีนี้แล้วราคาดีก็ไปจัดได้นะ เออ ใส่เดินใส่อะไรใส่เข้ายิมก็ได้ แล้วที่สำคัญคือ เคล็ดลับ มันที่มันแบบทีเด็ดของรุ่นนี้นะ ส่วนตัวที่ทำให้ผมแบบยังเก็บไว้อะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ทำไมยาวจัง ยี่สิบสองนาทีละ <laughs> ทำไมยังเก็บไว้ เพราะปกติไม่ชอบก็ต้องขายแล้วใช่ไหม ทำไมถึงซื้อเพิ่ม ทำไมถึงอยากเก็บไว้อะไรเงี้ย เพราะว่าช่วงเนี้ยฝุ่นเยอะ ฝุ่นแม่งเยอะมาก คนที่จะไปหารองเท้าวิ่งในยิมบนลู่อะ วิ่งโคตรมันเลย อันเนี้ย วิ่งโคตรมันเลย เออ กลายเป็นว่าพอไปวิ่งบนลู่แม่ง ชอบมาก ชอบมาก เวลาไปวิ่งบนฟิตเนสอะ เข้าฟิตเนสแล้วไปวิ่งบนลู่ ลู่ยางอะ เออ เครื่อง เครื่องวิ่งอะ เออ มันมีความรู้สึกว่า เพราะปกติอะ เหมือนผมแบบไปได้ยินอะไรแว่วๆมาสักอย่าง รู้สึกว่าวิ่ง วิ่งบนลู่วิ่งไฟฟ้ามันจะกินพื้นรองเท้า อันนี้ผมไม่รู้นะ ใครมีประสบการณ์ มีอะไรอย่างเงี้ย มาแชร์กันได้นะครับ ว่าวิ่งบนลู่ ลู่วิ่งไฟฟ้าเนี่ย มันกินพื้นจริงไหม เหมือนผมอะ ไปเอาข้อมูลตรงนี้มาจากไหนสักอย่างนี่แหละในโลกโซเชียลอะ ในคอมเมนต์หรือในอะไรสักอย่างนี่แหละว่ามันกินพื้นรองเท้า เงี้ย หลังจากนั้นน่ะ ผมพยายามไม่เอา รองเท้า หลีกเลี่ยงการวิ่งบนลู่ไฟฟ้า เมื่อก่อนผมวิ่งบนลู่ไฟฟ้าเยอะมากนะครับ เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่าแหยงไปเลย กลัว กลัว อะไรอย่างเงี้ย เพราะเมื่อก่อนแบบใช้พูม่าแล้วแบบ อ่า มันไปไว มันไปไว มันแบนไวนะครับ ก็เลยแบบแหยงๆไปเลย แต่ช่วงที่ผ่านมามันหลีกเลี่ยงการหนีฝุ่นไม่ได้จริงๆ แล้วเราอยากจะวิ่ง เราอยากจะอะไร อะไรอย่างเงี้ย เอา นะ คนที่วิ่งทุกวันพอมันติดฝุ่นมันอะไรอย่างเงี้ย มันหงุดหงิดอะ บางทีมันจะให้มาวิ่งเย็น บางทีเราเลิกงาน ดึกงานอะไรเงี้ย มันก็ลำบาก มันก็เหนื่อย มันก็ล้าแหละนะครับ ดังนั้นคู่เนี้ยตอนผม เอาไปวิ่งบนลู่ไฟฟ้าแม่งโคตรดีเลย โคตรดีเลยนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ แต่วิ่งมันมากนะครับ แล้วก็เนี่ยทนมากนะครับ อันนี้คือไปทุกสภาพผิวจริงๆนะ ดังนั้นไอ้ทฤษฎีความเชื่อที่ผมไปรับข้อมูลมาว่าวิ่งบนลู่ไฟฟ้าเนี่ยมันกินพื้นไหม ก็ฝากเพื่อนๆมา คอมเมนต์ให้ความรู้ผมหน่อยละกันนะ ผมจะได้เลิกมี mindset อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใครที่สนใจอยู่ก็เป็นอีกหนึ่ง Daily Trainer ที่แนะนำละกัน วันนี้มาให้ข้อมูลในมุมมองของผมนะ ไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับ เผื่อใครแบบไปเจอแบบราคาแบบ เฮ้ย ราคาดีว่ะ มันเป็นยังไงนะ อะไรเงี้ย วันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับ สองเดือน หนึ่งร้อยกิโลเอง <laughs> น้อยมากนะ เออ อยู่มาสองเดือนนะ เออ สองเดือนนะครับ หลังจากคลิปแรกที่ทำไปไปไล่ดูได้สองเดือนนะพื้นเป็นแบบนี้ ทนทานดีนะ อืม ทนทานนี้ต้องยกให้เขาเลยนะครับ แล้วถ้าใครหารองเท้าที่แบบเข้าฟิตเนสหรือวิ่งบนลู่ไฟฟ้า แล้วมีความเชื่อว่ามันกินพื้นจริงๆ หรือมันอาจจะกินจริงๆก็ได้ ก็ไม่รู้นะ แต่อันเนี้ยเอามาให้ดูแหละว่าทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆนะ ในส่วนของพื้นนะครับ แล้วก็ support ดีมากช่วงนี้น้ำหนักขึ้น น้ำหนักขึ้นแบบว่า ต้องหารองเท้าที่มันมีความนุ่มนิดนึงนะ เพราะว่าต้องมาข้อเท้าอะไรเงี้ยต้องมาแบกน้ำหนักนะ ปรากฏว่าตัวเนี้ยวิ่งได้ไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลยนะ ไปใส่ตัวอื่นๆเนี่ย บางทีเราเผลอวิ่งไวนะ เหมือน เหมือนใจมันได้ ใจมันได้ แต่กาย กายหยาบเราไม่ support <laughs> นะ ก็จะมีอาการแบบเจ็บหน้าแข้ง เจ็บอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีแบบเราหยุดไปนาน เราไม่ได้เข้มข้นเหมือนเมื่อก่อน แล้วกลับมาวิ่งอีกทีอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบกล้ามเนื้อมันปรับตัวไม่ทันนะครับ ก็ตัวนี้ไม่เจอนะ ไม่เจออาการนั้นเลยนะครับ เรียกได้ว่า support ได้ดีอะ จนแบบมันเหมือนเป็นรองเท้า support ไปแล้วเนี่ย <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Mizuno Neo Zen แล้วมาลุ้นกันนะครับ ว่าสีใหม่เป็นยังไง แล้วก็ถามความเห็นเพื่อนๆหน่อย Saucony Endorphin Azura ต้องมีไหม Saucony Saucony Endorphin Azura ต้องมีไหม เพื่อนๆอยากให้ช่องเรามีไหมนะครับ มาป้ายยากันหน่อย มาคอมเมนต์กันหน่อย ฝากไว้สองข้อนะ เออ วิ่งลู่ไฟฟ้ากินรองเท้าจริงไหม แล้วก็ Saucony Endorphin Azura อยากดูกันไหม ยังไงวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากไว้ด้วยนะ สีไม่สวยจริง สีไม่สวยจริง สีไม่สวยจริง